ขออนุโมทนาในกุศลจิตของทุกท่านนะคะ และสำหรับวันนี้ไม่ทราบท่านผู้ฟังมีข้อสงสัยอะไรบ้างหรือเปล่าคะในธรรมะที่ได้ฟังแล้ว ก่อนอื่น ต้องขออภัยท่านผู้ฟังที่รับฟัง รายการธรรมะตอนเช้านะคะซึ่งมีข้อผิดพลาด คือ ท่านอัมพปาลี เถรีท่านไม่ได้เป็นสังเสรชะกำเนิดนะคะความจริงท่านเป็นอุปปาติกะกำเนิด แต่เทปที่สนทนาธรรมที่อินเดียเนี่ยค่ะก็ได้อัดแล้วก็มีท่านที่สนใจ ขอ คัดลอกไปนะคะอัดไปมากมายก็คงจะต้องตามแก้นะคะถ้าท่านผู้ใดได้พบท่านที่ได้ฟังเทปชุดนี้ก็ขอความกรุณาเรียนชี้แจงให้ทราบด้วยค่ะที่มีข้อผิดพลาดในเรื่องกำเนิดของอัมพปาลีนะคะ ไม่ทราบมีข้อสงสัยอะไรบ้างไหมคะในธรรมะที่ได้ฟัง
ในการรู้ลักษณะของสภาวธรรมที่กำลังปรากฏเราว่าอะไรนั้นเป็นเพียงสภาวะนะเราจะเลือกทางไหนที่จะ พิจารณา
ไม่ใช่การเลือกนะคะการอบรมเจริญปัญญาต้องทราบว่าสภาพธรรมะทั้งหมดค่ะแม้ในขณะนี้ที่กำลังเห็นกำลังได้ยินกำลังคิดนึกไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตน ปัญญาจะต้องอบรมเจริญโดยสติระลึกได้หลังจากที่ได้ฟังและเข้าใจขั้นการศึกษาว่า ไม่มีตัวตนไม่มีสัตว์มีคนมีแต่สภาพธรรมะที่เกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยเช่นเห็นในขณะนี้นะคะเป็นแต่เพียงสภาพรู้ธาตุรู้การที่ได้ยินได้ฟังแล้วก็เข้าใจ ในขั้นการฟังไม่พอที่จะรู้จริงๆว่าไม่ใช่ตัวตนเพราะฉะนั้นในขณะที่เห็นนี่เองหรือว่าในขณะที่ได้ยินในขณะที่คิดนึกไม่ใช่เลือกค่ะไม่จำเป็นต้องเลือกเพราะเหตุว่า เลือกไม่ได้แม้แต่สติที่มีปัจจัยเกิดขึ้นระลึกรู้ลักษณะของสภาพธรรมะหนึ่งสภาพธรรมะใด ตามที่ได้ฟังเข้าใจแล้วแล้วก็พิจารณาจนกระทั่งรู้ว่าลักษณะนั้นเป็นสภาพรู้หรือไม่ใช่สภาพรู้เริ่มปฏิบัติใหม่ๆนะคะแต่ความจริงถ้าจะพูดว่าขณะที่สติเริ่มเกิดบ้าง เพราะว่าสติปฏิบัติกิจของสติไม่ใช่เราปฏิบัติหรือเราทำเพราะฉะนั้นจะทราบได้ว่า ขณะที่หลงลืมสตินะคะแม้ว่าสภาพปรมัตถธรรมจะเกิดและก็ดับไปปัญญาก็ไม่รู้ค่ะว่าเป็นปรมัตถธรรมต่อเมื่อใดที่สติเกิด และก็เริ่มระลึกยังไม่สามารถจะรู้ชัด ใช่ไหมคะ ในลักษณะของนามธรรมและรูปธรรมเพราะฉะนั้นปัญญาจึงมีต่างขั้น ตามกำลังปัญญานั้นๆเช่นสติที่เพิ่งเริ่มระลึก ขณะนั้นสติที่ระลึกก็ดับเพราะเหตุว่าสติเป็นสภาพปรมัตถธรรมที่เกิดดับด้วยจะสังเกตเห็นได้ว่าบางครั้งยังไม่ทันจะรู้ลักษณะของสภาพธรรมะว่าเป็นนามธรรมหรือเป็นรูปธรรม แต่ว่านะคะ หลงลืมสติขั้น หรือมิฉะนั้นก็เกิดการนึกคิดเป็นคำคำว่าแข็งเป็นรูปหรือว่าสภาพเห็นขณะนี้เป็นธาตุรู้เป็นสภาพรู้เป็นอาการรู้ ปัญญาจะต้องรู้จนกระทั่งแม้ขณะที่คิดนั้นก็เป็นนามธรรมชนิดหนึ่ง จึงสามารถที่จะไถ่ถอนความเป็นตัวตน ที่คิดนึกออกได้ เรื่องการอบรมเจริญสติปัฏฐานจึงเป็นจีรกาลภาวนาและก็เป็นปกติค่ะเพราะฉะนั้นจึงเป็นผู้ที่มีปกติหลงลืมสติมีปกติมีสติมีปกติหลงลืมสติอีกและก็มีปกติสติระลึกอีกเป็นปกติจริงๆค่ะ ค่ะไม่เลือกนะคะ ถ้าเลือกก็